สวัสดีเพื่อนนะคะ กลับมาอยู่กับพี่นันนะคะ วันนี้เราจะมาเทรดในตลาด โอ ที ซี กันนะคะ ก็มีงบอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ก็อยากจะเทรดในแบบกราฟเส้นนะคะ เราจะเล่นที่ สิบ เหรียญได้ไหมแห้ง
มั่นใจใช่ไหม
โอ้ ไม่ลงให้เราเลย ประเดิมคู่แรกสิบเหรียญก็เสียเลยนะ เทรนน่าจะเป็นเปลี่ยนเทรนพอดีหรือเปล่าเนี่ย มาจังหวะที่ไม่ไม่โอเคเลยนะ เสีย อุ้ย มาถึงก็เสียเลย คือเหมือนจะไม่ลง โอ้ มาลงตอนนี้ ไม่กล้ากดนะ เหลือแค่สิบเหรียญเส้นกราฟ เส้น นะ จริงๆก็ลืมไปหมดแล้วล่ะ กราฟเส้นน่ะ แต่ยอดเงินก่อน ให้มันตรงกันนี้น่าจะไม่ลง เลยไม่กล้าเข้า เข้าไปแล้วนะทุกคน สิบเหรียญที่สองของพี่นัน โอ้ ไม่ลงให้เลย เป็นเทรนขาขึ้นหรืออะไร ทำไม ก็ยังขาดทุนอยู่เนาะ ได้มาที่สิบแปดนะคะ ขาดทุนไปเหรียญสองเหรียญ ไม้นี้ก็ไม่มั่นใจนะ ขอเล่นที่แปดเหรียญละกัน แปดจุดเก้าศูนย์นะคะ ก็สวยดีนะกราฟ ตัวนี้ไม่โอเค ไม่โอเค นี้กำลังจะเป็นเทรน ก็เลยไม่กล้าเข้านะ มีโอกาสสองครั้ง เป็นเทรนนะอาจจะขึ้นได้อีก โอ้ยช้าไป โชคดีที่ไม่เข้านะ อืม เหมือนมันจะขึ้นไปได้อีกอะ ดูดิ จริงด้วย เพื่อนมันอยู่สูงเลย ข้ามไปก่อน ไม่กล้าเข้านะคะ จังหวะเนี้ย นี้ก็สวยนะ แต่ว่ามีแต่นะ แต่ว่ามันยังขึ้นไม่สุดนะ มันอาจจะขึ้นได้อีก กราฟแบบนี้เสี่ยงสวิงแรงมาก รออยู่ตรงปลายนี้ละกัน นี่ก็เหมือนกัน ยังขึ้นได้อีก เล่นไม้ใหญ่นะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าออเดอร์เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเทรนนะ นี่ ต้องมารอ ที่ไฮเขาเลย จุดไฮ ได้ไหม ขึ้นอีกไหม โอ้ย ลงมาแล้ว น่าจะขึ้นต่อได้นะ อย่าเพิ่งเข้าดีกว่า ไม่ไม่ไม่ น่าเขาน่าจะขึ้น นะ อยู่ใกล้เส้น trend line เกินไป ก็ ไม่กล้า เนี่ย ต้องรอให้ขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้ก่อน กลัว ใจไม่ถึงนะ เล่นไม้ใหญ่นี่ก็จะรู้สึกใจไม่ค่อยถึง อ่ะ อันนี้ล่ะ กินอะไรเอ่ย
เหมือน
ใครอ่ะ
เหมือนนะ
อยากให้ขึ้นมาถึงไฮตรงนี้นะคะ ยันจะรอเข้า จริงๆกราฟสวยนะ เข้าได้อยู่แหละ แต่กลัวเขาดีดขึ้นมา ทำท่าจะลงนะ โอ้ย ช้าไปแล้วนะ สวยจัง ขอสูงกว่านี้ ถ้าขึ้นมาถึงนี่ได้ก็จะกดลงนะ ลักษณะน่าจะขึ้นได้ อุ้ย สวยมากเลยนะคะ ปึ้ง กดออเดอร์ลงไปแล้วนะคะ มาถึงจุดนี้พอดี โอ้ย น่าต้องแก้นะคะ อุ้ย ได้ออเดอร์ใกล้กันเกินไป อ่า แก้ไม่ดีเลย แก้ได้ไม่ดีนะคะ ออเดอร์นี้อาจจะเสียก็ได้นะ เสียทีเดียวเลย ยี่สิบเหรียญ เข้าไปแก้แล้วแต่ว่าแก้ได้ไม่ดี อาจจะไม่ลง ขึ้นแรง โอ้โห เสมอ ปาฏิหาริย์นะเนี่ย <laughs> ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเลยสิ ว้า กลับเข้าไปใหม่ น่าจะขึ้นนะ อ่ะ ลองอีก ลอง ลองอีกไม้หนึ่งแล้วกัน แต่ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะต่ำเกินไปนะฮะ อันเนี้ย อาจจะดีดตัวขึ้นไป ลุ้น นาทีที่เจ็ดวิสุดท้ายตลอดนะ ที่นันจะโดน น่าจะไม่รอด ยี่สิบหกเหรียญแล้ว ขอเล่นส่วนท้ายมันแล้วกันเนาะ เซฟต้นทุนของเราไว้ เรามาแก้ทุกอย่างนะคะมันน่าจะขึ้นมาได้อีก ตัวนี้สวย เดี๋ยว อันนี้ลบก่อน กำลังเป็นเทรนซะด้วย อันนี้เป็นเทรนแบบนี้พี่นันเทรดไม่ได้นะ เทรดยากนะ ก็จะไม่เทรด ก็ดูไปก่อน ไม่มีจังหวะเข้า อันนี้ก็ไม่ได้เฝ้าเขาตั้งแต่แรก งั้นเรารอเล่นอันนี้ดีกว่า เผื่อเขาดีดขึ้นมาตรงโซนจุดไฮโซนโซนนี้นะ แต่พี่นันจะได้เข้าออเดอร์จะลองได้ไหมห้าไม้นะ อุ้ยขึ้นมาสูงแล้วก็สวยแล้วนะคะ แต่ว่ามันพ้นไฮขึ้นไปแล้วนะ ขออีกจังหวะสิบห้าวิ อุ้ยลงมาแล้วนะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ ขึ้นไหม ถ้าได้เทรดก็จะเทรดนะ คู่นี้ถ้าไม่ได้เทรดก็จะไม่เทรด ลักษณะเหมือนจะ โอเค อุ้ย จังหวะนี้ขึ้นไปสูงเกินไปนะคะ น่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะ อันนี้น่าจะไม่รอดนะ น่าจะไม่รอดนะ น่าจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว ถ้าเสียก็หยุดเทรดนะฮะเนี่ย ถ้าได้ก็จะไปต่ออีกไม้หนึ่ง กำลังเปลี่ยนเทรนพอดีนะฮะ ค่อนข้างที่จะเสียวมากๆเลย โอเค อีกไม้หนึ่งพี่นันขอสักสองเหรียญนะ ส่วนท้ายมันก็จะครบห้าไม้นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด เก้า เนาะ เราจะเล่นแค่ส่วนท้ายมันละกัน เทรดดีไหม น่าจะพอแล้วเนาะ วันละสิบเหรียญเนาะ พอดีกว่า เทรดก็ได้ ไม่มีปาฏิหาริย์นะเพื่อนๆ ตั้งว่าจะเทรดเท่าไหร่ก็เทรดเท่านั้นนะ ไม่มีปาฏิหาริย์นะ ไอ คิว Option มีแต่ความรู้ล้วนๆนะคะ ดังนั้น รอ ฝึกฝนตัวเองให้ชำนาญแล้วค่อยเข้ามาเทรดนะ ถ้าใครสนใจที่จะเทรดนะคะ พี่นันทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปนะคะ ใครสนใจก็คลิกเข้าไปฝึกเล่นฝึกเทรดก่อน แล้วค่อยมาเทรดเงินจริงนะ อันนี้พี่นันจะรอให้มันขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหม อุ้ยลงมาแล้วนะ มันก็ไม่ได้เข้านะคู่นี้ ข้ามข้ามข้าม ดูซิห้าวิจะย้อนกลับขึ้นมาไหม ถ้าย้อนขึ้นมาตรงโซนนี้ก็จะเข้าอยู่นะ อ๋อไม่ย้อนเนาะ ก็ไม่เข้า นี้ไม่โอเค กราฟนี้ล่ะ อุ้ย ไหนลองรอก็ได้ เอาเป็น สองจุดแปด เก้า ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ นี่พี่นันไม่ไม่ถนัดนะฮะ กราฟแบบนี้ ไม่ได้ อันนี้ได้เนาะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ มีกราฟที่ได้อยู่สองกราฟ งั้นก็รอกราฟนี้แล้วกัน ลักษณะน่าจะขึ้นต่อ น่าจะขึ้นต่อเนาะ ไฮเดิมเขา ถึงไฮเดิมแล้วนะฮะ อุ้ยลงมาแล้วเนาะ โอเค เข้าตรงนี้ อุ้ยทะลุขึ้นมาหาไฮเดิมเขาจริงๆด้วยนะคะ แค่ไม้นี้ครบห้าไม้ ไม่เทรดแล้วนะ สวิงค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าแพ้ก็พอแล้วนะ <laughs> ไม่เทรดแล้วนะ แพ้หรือชนะก็ไม่เทรดนะคะ ครบห้าไม้แล้วพอนะคะ โอเค สามสิบห้าจุดสี่หก เอาแค่นี้ก็พอเนาะ ปั้นวันละนิด ปั้นสิบเป็นร้อยนะคะ ค่อยๆศึกษา ก็อย่าลืมนะคะ อย่าเพิ่งเข้ามาเทรดเงินจริง ลองไปศึกษาดูก่อน แล้วก็ ฝึกให้ชำนาญนะ ไม่มีปาฏิหาริย์นะคะ มีแต่ความรู้ล้วนๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะลองฝึกนะ พี่นันทิ้งคลิปวิดีโอ ที่การโหลดมาเล่นนะ อะไรต่างๆเนี่ย อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ ลองคลิกเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นันด้วยนะคะ พี่นันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า